ครับ คนระนองจะอ้าแขนรับหรือยังไงครับ คิดดูเองแล้วกันครับ
ครับ
ผมบอกให้เชิญมาเลยครับ เชิญมาดู
ครับ
ว่าธรรมชาติมันให้อะไรครับ
ที่ไหนครับที่เนี่ย
ที่ห้วยค้างคาว
อ๋อครับ
จังหวัดระนองมาดูสัมผัสดูครับโดยเป็นศิษย์ของอาจารย์ยักษ์สุดยอด
ครับผม อืม อ๋อ
เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์มากๆเอาเงินมาให้ที่กระบุรีได้เกือบครึ่งล้านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับกิจกรรมดีๆเหล่านี้ มีมาเป็นระลอกแล้วระลอกเล่าในระนองนะครับเพราะ แรงผลักดันของกลุ่มนักปั่นสะพานบุญซึ่งจะมีประโยชน์อย่างไรใครเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งอย่างไรผมก็นั่งแต่คนคนนี้จะรู้ดีไปกว่าผมอีกมากมายครับผมขอโยนไม้ต่อไปทางอาจารย์อาโชคแล้วกันที่ผมเรียกง่ายๆขอเชิญอาโชคมาเล่าต่อเรื่องนักปั่นสะพานบุญครับผม
ครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดระนองแล้วก็ เด็กๆนะครับชมรมปั่นกินเที่ยวแล้วก็ กลุ่มนักปั่นสะพานบุญนะครับผมก็เป็นตัวแทนนะครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ โชคชัยสังกรครับ ผมเคยทำงานอยู่แบงค์ชาติแล้วก็ early มานะครับด้วยที่ early มาเพราะว่าเป็นเส้นเลือดตีบบริเวณต้นคอเนี่ยนะครับก็เลยหันมาปั่นจักรยานแล้วก็ได้ไป อบรมกับอาจารย์ยักษ์ครับ ผมเป็นรุ่นที่323รุ่นปีน้ำท่วมนะครับ ก็ เริ่มต้นเลยนะครับผมก็ได้ปั่นจักรยานกับอาสุทธิชัยนะครับ จากครั้งแรกเลยนะครับประมาณปี51ทั่วๆไปเสร็จแล้วก็มีความคิดว่าเรามาปั่น ทอดกฐินทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมบ้างดีไหมก็เลยเริ่มต้นมา จากนั้นได้ไปอบรมกับอาจารย์นะครับ ก็ได้อาจารย์ก็ได้จัดทำโครงการขึ้น จากภูผาสู่มหานาทีครับจากน่านนะครับลงไปที่สัตหีบก็ประชาสัมพันธ์เรื่องการเกษตร พอเพียงนะครับ จากนั้นมาก็ได้ มาปั่น ก็ตั้งชื่อว่ากลุ่มสะพานบุญ
เขาชื่อน้องโชกินะคะ มาจากประเทศภูฏานนะคะ มาเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่จังหวัดชลบุรีใช่ไหมคะ What is the name of your school?
Mapwang.
มาเฟื่องนะคะ เป็นโรงเรียนของอาจารย์ยักษ์
And I'll share what I learned and why I came to Thailand to study agriculture.
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาลองแชร์ประสบการณ์ว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจที่จะมาเรียนเรื่องกสิกรรมธรรมชาติที่เมืองไทยนะคะ
The first reason is nowadays youth like us, when we finish graduate, we don't get job. So there's unemployment problem. So in our country, we have unemployment problem. The first reason is because of unemployment problem.
ชาติก็คือปัจจุบันคนอพยพจาก ชนบทก็มาอยู่ในเมืองกันหมดเนี่ยค่ะก็คือสิ่งที่เขาอยากจะมาเรียนเรื่องกสิกรรมที่สอง
The last reason is our country import food and everything from India, about 80%. So I want to make our country sustainable.
เขาบอกว่าอย่างประการสุดท้ายคือประเทศภูฏานของเขานะคะ นำเข้าสินค้าประมาณ 80% ทั้งหมดมาจากประเทศอินเดียนะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะให้ประเทศเขาพึ่งพาตัวเองได้เขาก็เลยมาเรียนเรื่องกสิกรรมธรรมชาติที่มาบเอื้อง
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เด็กๆนักเรียน วันนี้ก็ รู้สึกว่า มาพูด จังหวัด ชายแดน ที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก จังหวัดนี้มี ธรรมชาติที่ ผมว่าในประเทศนี้ที่นี่โชคดีที่สุด ตื่นขึ้นมาเนี่ยน้ำในก๊อกนี่ดื่มก็ได้ ใช่ไหม อาบก็ได้ ใช้ฉีดหน้า บรรจุเอาไปขายหาเงินโอ้โหไม่มีที่ไหนโชคดีเท่านี้อีกแล้ว ที่จริงเนี่ยแค่น้ำไหลมาในลำธารเนี่ยเขากรอกใส่ขวดนี่เขารวยไม่รู้จะรวยไง ฟังเขาเล่าให้ฟังว่านี่น้ำในนี้นี่ตรวจมาแล้วนี่เรา อยู่ในระดับนำของโลก ถือว่าเป็นคนที่เกิดมามีบุญ ผมนึกถึงคำพูดของพระมหากษัตริย์ไทย ท่านใช้ภาษาอังกฤษว่าประเทศของเรามั่งคั่งแปลเป็นไทย Our country is rich and strategic แปลว่าประเทศของเรามั่งคั่งและเป็นจุดยุทธศาสตร์ของโลก โลกนี่กำลังสนใจเรื่องความร่ำรวยกัน ทุกรัฐบาล เกือบจะทั่วโลกเลยนะอย่าว่าแต่รัฐบาลไทย อย่างรัฐบาลไทยก็ไม่ได้ กำลังจะพาคนไทย ก้าวข้ามกับประเทศ รายได้ปานกลาง แปลว่าขณะนี้เมืองไทยยังรวยไม่พอ เราจะรวยไปอีกเราอยากจะรวยเป็น1 ใน 10ของโลกให้ได้รัฐบาลเนี่ยประกาศ ที่จริงนายกไม่เห็นด้วยหรอกแต่ไม่รู้จะไปใช้ใคร ก็เลยไปใช้รองนายกซึ่งก็ใช้กันมาทุกสมัย เราก็ก้าวหน้านะเราก็รวยนะประเทศของเราไม่จน เทียบกับระดับโลกเราเป็นที่31ของโลก ทั้งโลกมี200กว่าประเทศเรานี่เป็นประเทศที่31นะ เมื่อเทียบเงินกันนะ เดี๋ยวนี้ซื้อกันได้ด้วยเงินแล้วคนมันเกิดอะไรขึ้นกับแผ่นดินนี้ ใช่ไหม คนมันเห็นเงินสำคัญกว่าทุกสิ่งทุกอย่างขายความดีขายตัว ได้หมดแล้วสังคมจึงแทบไม่เหลืออะไรแล้วแล้วเป็นทั้งโลกนะไม่ได้เป็นเฉพาะในประเทศไทย พระเจ้าแผ่ นี้จึงเป็นห่วงแล้วก็เตือนไว้ ประเทศเราเนี่ยทำให้มีพอเพียงได้ง่ายหนึ่งของกินทำให้มีพอกิน ถ้ามัวไปบ้าเงินอยู่ปลูกยางแล้วตัดน้ำยางขายน้ำยางมันแดกเข้าไปได้ที่ไหนผมไปพูดกับทุกที่คนปลูกสวนยางโกรธผมมากเลย แล้วพอเดินขบวนพักคิดถึงผมขึ้นมาทันทีเลยสังคมที่มันคิดแต่หาเงินอย่างเดียวจะเป็นสังคมที่เจริญก้าวหน้าอย่างมากแต่ จะล้มลงอย่างน่ากลัวที่สุดในโลกทรงเตือนไว้นาน40 ปีแล้ว จริงมาหลายครั้งแล้วนะครับ วันนี้เวเนซุเอลาเดินขบวนกันปะทะกันตายไปหลายคนแล้วแย่งอาหารกันกินเพราะไม่มีอะไรจะกินถามว่าเงินมีไหมมีเงิน แต่มันซื้ออะไรกินไม่ได้ กำลังเกิดแล้วนะครับกำลังเกิดแล้วในโลก ภูฏานเขามีผู้นำที่ฉลาดมากเลย เมื่อ มีนาที่ผ่านมา สามครอบครัวนี้พ่อแม่มาทั้งพ่อทั้งแม่เลยมาเยี่ยมลูกที่มาด้วย เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ในประเทศเขาไม่ยอมทำอาชีพเกษตรแล้วเหมือนเมืองไทยเป๊ะเลย เพราะนั้น พลังการผลิตอาหารเขาจึงลดลงจาก 20% เหลือเพียง 10% แล้ววันนี้ โชกิยังข้อมูลเดิมอยู่เลย พ่อแม่เขามาบอกว่าประเทศเขาผลิตอาหารเลี้ยงตัวได้เพียง 10% อีก 90% ต้องนำเข้า มากมายก็ลองค่อยๆสอบถามเอาเนาะ คิดว่าผมใช้เวลามาพอสมควร จะขออนุญาตเล่าให้ฟังเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้จึงมีท่านใดสงสัยอยากให้คุยเรื่องอะไรไหมครับ มีคำถามไหมครับเรียนเชิญครับ มีไหมครับ ถ้าไม่มีก็แปลว่าเข้าใจแจ่มแจ้งชัดแจ๋วดีเยี่ยม หรือ ก็เขาให้มาฟังฟังแล้วก็จบแล้วก็เลิกกันเอาแบบไหน ถ้าเข้าใจโอ้โหเข้าใจขึ้นจริงๆช่วยปรบมือหน่อยได้ไหม เหลือเชื่อเลยนะเอาเนาะถ้างั้นก็เอาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับทุกคนครับ
กับพวกเราทุกคนหวังว่าทุกท่านคงได้ นำกลับไปคิดนะคะแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์นะคะจากประสบการณ์ของท่านอาจารย์ เป็นอย่างดีนะคะซึ่งเป็นการบรรยายที่ทั้งสนุกสนานและก็ได้สาระจริงๆค่ะ แล้วก็ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่มาร่วมรับฟังนะคะ การบรรยายในวันนี้แล้วก็ขอให้
เอาลูกๆใส่รหัสขอบคุณท่านอาจารย์ท่านของเราหน่อยยืนเร็ว
ที่ห้องธนาคารขอบคุณ